ตัวนี้น่าจะโดนนะครับ โอ้โห มันวิ่งมานะครับ เปิดกล้องไม่ทันเลย ยิงนะครับ นู่นเลยวิ่งครับ ใต้ผักบุ้งนู่นเลยครับ มาแล้ว นี่ครับ ปลามันไวนะครับ เหมือนที่ลุงคนเมื่อกี้บอก มันวิ่งมานะครับ ต้องตัดสินใจยิงนะครับ มัวลีลาเปิดกล้องอยู่ไม่ได้นะครับ ครับ แต้มแรกมาแล้วครับ แล้วจังหวะนี้หันไปเห็นตัวแดงขวามือนะครับ นู่นครับ ตัวแดงๆ ถ้าเดินไปมันก็ลงนะครับ มันก็หนี นี่ครับ ได้มาแล้ว โอเคครับ นี่ครับ ไซส์ 4 นิ้วนะครับ ไซส์นี้เลยครับ แล่เนื้อทอดนะครับ ยอด โอเคครับ ไปรอชมแต้มต่อไปนะครับ